สวช ยากกว่าสอนอไหมคะคำตอบก็คือไม่ค่ะ ไม่ยากเท่ากับสอนอนะคะสอนอเนี่ยมันเป็นโครงการสอบแบบโอลิมปิกเนาะเป็นแบบชีวะโอลิมปิกเลยโดยตรงใช่ไหมอ่ะแล้วก็มีแบบตัวอื่นๆด้วยวิชาอื่นๆด้วยที่เป็นโอลิมปิก เป็นตัวแทนไปแข่งระดับประเทศเนาะแต่จริงๆอ่ะสอนอค่ายหนึ่งอ่ะจะยังไม่ยากมากเนาะจะเป็นค่าย2แล้วก็ TBO นะคะที่แบบไปแข่งขันเนาะเป็นตัวแทนระดับประเทศแล้วอะไรเงี้ยจะยากมากนะคะ แล้วคำศัพท์ technical term ก็คือจัดเต็มมาก แล้วก็มีการวิเคราะห์ถึงระดับแบบ paper เลยนะคะ เอาอาจารย์มหาวิทยาลัยออกข้อสอบแล้วก็ paper มาอะไรเงี้ยมันก็จะยากนิดนึงนะคะนักเรียนอ่ะเดี๋ยวอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะเป็นคนติวให้ แต่ว่าตัวของสวชเนี่ยมันจะคัดตัวแทนไปแข่งระดับประเทศเหมือนกันนะ แต่ว่าเอาระดับจังหวัดก่อน ถ้าเป็นจังหวัดเนี่ยจะไม่ยากเท่าค่ะนักเรียนถ้าเทียบกันแล้วเนาะ เป็นตัวแทนระดับจังหวัดก่อนไปแข่งระดับประเทศ แล้วก็หาตัวแทนระดับประเทศไปแข่งนะคะ เออแบบใครที่แบบว่าชนะในจังหวัดอาจจะต้องไปแข่งต่อไปอะไรเงี้ย มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆเป็น step แต่ว่าไม่ยากเท่าสอนอแน่นอนค่ะในเลเวลเดียวกันนะคะครูคิดว่านักเรียนเนี่ยเตรียมตัวแล้วก็เอาไปสอบได้ เพราะว่าได้ถ้วยพระราชทานนะคะ เป็นการชิงถ้วยพระราชทานก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ในโครงการสวชนะคะ สอบแข่งขันวิชาการระดับชาติค่ะ ฝากไว้น้องๆ ถ้าอยากสอบนะ หรือว่าอยากติวเพิ่มเติมนะคะ ทักหาพี่มินได้เลยค่ะ